สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำการสะสมธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ แบงค์ร้อยแดง จริงๆแล้วแบงค์ร้อยของไทยเราอะค่ะ ก็เป็นสีแดงตั้งแต่ในแบบที่ เก้า แล้วก็แบบที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าแบบที่ สิบสอง เนี่ยค่ะ หรือแบบที่เราเรียกว่าแบงค์ช้างแดง เพราะว่าด้านหลังเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขณะที่ทรงแสดงยุทธหัตถี ชนช้างชนะพระมหาอุปราชาค่ะ แบงค์นี้ก็เลยติดปากคำว่าแบงค์ช้างแดงมาเพราะด้วยเหตุนี้ มีการผลิตเริ่มออกใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็คือ สี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังได้มีแบงค์แบบใหม่ที่เป็น ยู เอ็น ซี หรือแบบที่สวยงามมาไว้สะสมอยู่ถึงแม้ว่าจากของคุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้มีมาถึงเราอะค่ะ เพราะว่าอาจจะใช้หมดแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็มีมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันในวงการของกลุ่มนักสะสมธนบัตรนะคะ เด็กๆรุ่นใหม่สามารถหาย้อนหลังมาสะสมได้ และการสะสมธนบัตรในรุ่นนี้ค่ะ บางท่านอาจจะยังไม่ได้สังเกตว่า ช้างแดงหรือแบบที่ สิบสอง ของเราอะค่ะ มี สอง รุ่น คือรุ่นตัวอักษรที่รันเลขของธนบัตรมี หก หลัก และรุ่นที่สองมี เจ็ด หลัก คือรุ่นแรกมี หก หลัก และรุ่นที่สองมี เจ็ด หลักนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง ซึ่งเราจะสังเกตความแตกต่างได้จากอีก สอง จุด คือจุดที่ตัวเลขเป็นเหลี่ยมอะค่ะ แล้วก็ตัวเลขที่แสดงอันดับหมวดเป็นเลขสองหลัก สองตัวค่ะ อันนี้คือรุ่นแรกนะคะ ส่วนรุ่นที่สองค่ะ เป็นเลขอาราบิกกลมๆธรรมดา เป็นเลขเจ็ดหลัก ตัวเลขที่แสดงหมวดอะค่ะ จะเป็นเลขเดี่ยวนะคะ อันนี้คือความแตกต่าง เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมธนบัตรนี้นะคะ ให้ครบให้มี ให้ได้ดังที่ใจเราต้องการนะคะ ก็มาแนะนำให้ท่านได้ได้รู้จักธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทแบบที่ สิบสอง มากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ